ค่ะ สวัสดีวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด นะคะ มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แวะมาทานโจ๊กกันนะคะ เอาโจ๊กอะไรเอ่ย โจ๊กเด็กหนึ่งเนาะ โจ๊กเด็กหนึ่ง วันนี้ประเดิมโจ๊กเด็กนะคะ
เท่าไหร่
ยี่สิบบาทจ้า
ไปหากินแถวไหนวะวันเนี่ย
โจ๊กสองถ้วย
ไปหาแถวไหนวันทำงาน
คงเหลือแค่ความ
หน่อยหมานี่แล้วเนาะ
หมานหน่อยหนึ่ง
ดีดีดี
วันนี้ไม่เยอะวันนี้หน่อยเดียว
ถูกเท่าไหร่
สามสิบบาท
ยังดีกว่า ราคาขนมลูก
เอาพิเศษอันนึงแม่แก
จ้ะ พิเศษเลยใช่ไหม
ใช่
เสียบเลยเนี่ย
ว่านั่นไปทางไหนมาทางไหนคือบ่กินเงินข้าวเดียวนี่ครับผม
โอ้เด็กเศร้าเลยนะ
เสียดายหนูซื้อเลขเลขสามตัวหนูซื้อห้าศูนย์สามเนี่ย
วันนั้นก็วันนั้นแถวพ่อเลย
เออพ่อพี่ก็ซื้อห้าศูนย์สาม
เออหนูชอบห้าศูนย์สามพี่แต่มันเอาเสือออกห้าศูนย์สี่
ไปกับไอ้คนสองคน
ใช่ พ่อพี่ก็ห้าศูนย์สามแม่ก็ห้าศูนย์สาม
ทีนี่
เองไปทำงานมันก็
ห้าศูนย์ไอ้ศูนย์สามมาสองตัวมันอั้นหนูก็เลยเพิ่มขึ้นเตลิดไปศูนย์สี่
ช่วงไหน
เออ แต่ว่าไม่ได้เอาไม่เอาเป็นห้าศูนย์สี่เนาะ
ไม่เออไม่เอาไม่เอาสามตัวเลย
ติดนะไม่สองสองคน
เออ หาสามตัวนี่แกโป๊ะเชะเลยนะ
เอาไป เอาไหนว่า
เออ
เดี๋ยวไอ้ขาไปทางไหนจ้างเราไปจ้าง
ได้อยู่ค่ะว่าสามตัวได้สามสิบบาทตรงตรงทั้งตรงทั้งโต๊ะนะ
จากแล้วการจับหน่อย
เออยังดีนะแต่ก็ยังดีเราถูก
มาใส่รอบไว้แล้ว
พี่แต้มได้กี่บาทถึงสองอย่าง
อันนี้สามสิบอันนี้ยี่ห้าห้าห้า
โอ้เมื่อข่อยไป อยู่เนี่ย
หัวหน้า
ทางว่าโต
มาปาต้องโกสี่สิบ
ข้ามไปข้ามไปข้ามมาเลย
เอาปาต้องโกสี่สิบ
เนี่ยโดดทาง
เหลือห้าบาทเอาสี่สิบห้าก็ได้อะ
ก็เลยขับเขารอบ
เออสี่สิบห้าไปเลยเอาไม่เอาน้ำเต้าหู้ด้วยหรอ
ปลาตัวนี้ต้นข้าวได้กินนั่นน่ะ
แต่ตามปลาต้องโกด้วยใช่ไหม
ใช่
ต้นข้าวไหน
ไม่ไม่ไปรับไอ
ต้น น้ำของต้นยูคาเลย
ไอไอไอขนมจีบ
ที่มันโดดออกมาเนี่ย
อืม
ร้าน
มันแห้งเนี่ยปลาไหล
กิโลแปด
นี่แหละ
เนี่ยตรงนั้น
รับสามสิบไปขายสี่สิบลองเอาสักสองกล่องสามกล่อง
อันนี้พิเศษนะคะ
รับสามสิบไปขายสี่สิบได้ใหญ่
เดี๋ยวปะ
อร่อยอืม ร้านทุ่งฟ้าน่ะ
ไปเมื่อได้นั่นช่วงกัน
หนูก็เอาขนมสดจากอันเยวาดไปหนูก็ไปขาย
ว่า เดี๋ยวไป
จาก แปดบาทหนูก็ไปเอาสิบสอง
ทางตัวง่ายๆต้องแข็งก่อน
อ่ะ
ต้องแข็ง
ก็ไม่ได้
อยู่ที่การใส
โจ๊กเด็กโจ๊กผู้ใหญ่
่ ไอ้เพิ่งกลับบ้านหนู เห็นมันอยู่ท้ายกระเป๋า เออ
ถึงก็บ้านเมื่อวานนี่ไอ้ลงเมากินเสียเหล้าไม่พอ ขี่รถไปที่บ้าน ก่อนถึงบ้านแหละเดินออกมาจากบ้านเช่าไปหาพ่อไอ้พง มันอะซื้อเหล้าขวดแนวโอ้ยเลิกขายตั้งนานแล้วโน่นโน่นไปซื้อบ้านโน่นโน่น มันมีพวกไปซื้อบ้าน
อืม กินที่บ้านใครก็ได้ กินที่บ้านใครก็ไปซื้อเรา
โจ๊กเด็กกับโจ๊กผู้ใหญ่ โจ๊กเด็กไม่ใส่ผัก เด็กผู้ใหญ่ค่ะ
เออ
มาเที่ยวเขาใหญ่อย่าลืมแวะมาชิมโจ๊กข้างทางนะคะ มีโจ๊กอร่อยอร่อยแล้วก็มีน้ำเต้าหู้ปลาท่องโกนะคะ แวะง่ายสะดวกนะจ๊ะ มีโอกาสลองแวะมาค่ะ